ค่ะ ทีนี้ก็มาถึงคิวของชาว ราศีกันย์นะคะ เพราะที่ผ่านมาก็เป็นราศีสิงห์เนาะ เจ้าต้องขออภัยด้วยนะคะ เสียงไม่แน่ใจว่าอาจจะได้ยินน้อยเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าก็จะพยายามที่จะ อยู่ใกล้ๆโทรศัพท์นะคะ ให้มากขึ้น เพราะว่าไมค์เจ้าเสียนะคะ ที่ผ่านมาอัดไปแล้วมันไม่มีเสียงก็ต้องมานั่งอัดใหม่เนี่ยค่ะ ก็คือครั้งนี้ชาวราศีกันย์ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าหากเสียงเบาต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้สั่งไมค์ไปใหม่แล้วก็รอให้มาก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกันอีกนะคะ ก็อย่างแรกแองเจิลก็ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเลยชาวราศีกันย์แล้วก็ชาวสองนะคะ เข้าสู่ The Angel Card Reading Channel นะคะของ Angel เองนะคะ มีความยินดีนะคะที่จะ เขาเรียกไง มีความยินดีมีความตื่นเต้นนะคะ บวกกับความดีใจนะคะ ที่ทุกครั้งได้เข้ามาอ่านไพ่ทำนายความรู้สึกนะคะ ตามไพ่ที่บอกทำนายความรักความในใจนะคะ นำข่าวสารบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่คาดคิดนะคะ มาให้กับเพื่อนๆได้ทราบล่วงหน้านะคะ เพื่อเตรียมการเตรียมพร้อมวางแผนรับมือนะคะ จากหลากหลายด้านเนาะ เพราะว่าทุกคนหลายคนน่ะคงคิดเหมือนแองเจิลแหละว่าโลกใบนี้มันไม่มีความบังเอิญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกจัดสรร มันถูกได้วางไว้ตามความเหมาะสมของมันแล้วนะคะ แล้วแต่ว่าบุญธรรมกรรมแต่งของใครจะมีมากน้อยแค่ไหน เราก็แค่เกิดมาเพื่อ มาทำหน้าที่ของเรานะคะ อยู่ร่วมโลกด้วยกัน สร้างความสุข ความดีใจ ความ สร้างมิตรภาพนะคะ ที่ดีให้กันอะไรประมาณนี้เนาะ แองเจิลจะชอบคิดแบบนี้เสมอเวลา แองเจิลเจอใครนะคะ มิตรภาพใหม่ๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ด้วยความที่เหมือนแบบนี้ แองเจิลได้มาก็ได้มาเจอเพื่อนๆนะคะ กัลยาณมิตรที่รักทุกคนเลยที่เข้ามาชมนะคะ มาพูดคุยกันแบบนี้ค่ะ คือมาสร้างกำลังใจให้กัน แองเจิลก็ขอบคุณมากๆเนาะ เบื้องต้นก็แองเจิลได้ เป็นตัวแทนในการหยิบไพ่ให้กับชาวราศีกันย์แล้วนะคะ ก็จะเป็นไปตามที่วางไว้ด้านหน้านี้เลยนะคะ จะเป็นรูปแบบของชาวของCeltic Cross นะคะ ซึ่งก็จะดูโดยรวม 10 ใบนะคะ เป็นของคนโสดชาวราศีกันย์ในเดือนเมษายนนะคะ ว่าคุณจะยังโสดต่อไปหรือ เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ทีนี้ เจ้าเห็นแล้วแหละ มองดูภาพองค์รวมและ ทุกสิ่งทุกอย่างดีนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ย ใบแรกคุณได้ไพ่ The Hermit ไพ่ The Hermit เนี่ย เป็นไพ่ หากสุภาพบุรุษนะคะ คุณกำลัง ดูวิดีโอของ Angel อยู่นะตอนนี้แสดงว่าคุณเนี่ย โสดมานาน ต้องพูดแบบนี้หน้าท่าทาง น่าจะโสดมานานพอสมควรนะคะก็วัยก็ผ่านอายุมาระดับหนึ่งแล้วอะไรประมาณนี้ และ คุณน่าจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของ สถานะทางการเงิน เนาะหรือเปล่า แล้วก็ในเรื่องของการงานทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือเงินที่คุณได้ เก็บหอมรอมริบมาอะไรก็แล้วแต่นะคะเหมือนคุณผู้ชายสุภาพบุรุษที่มาดูเจ้าเนี่ยคุณจะเป็นคนที่เหมือนแบบ เป็นคนใจเย็นเป็นคนที่มี วิสัยทัศน์กว้างไกลเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรมีความรู้มีวิชาการเป็นพวกนักวิชาการคนจบสูงๆคนเรียนปริญญาโทคือคนที่คิดการไกลอ่ะเพื่อนๆคือเองเจิลจะอ่านแบบนี้เพราะด้วยความที่ไพ่ The Hermit เขาเป็นผู้รู้เขาเป็นฤาษีเขาเป็นคนที่ชอบให้แสงสว่างแก่คนอื่นชอบให้คำแนะนำแก่คนอื่นชอบให้ความรู้นะคะคนอื่นๆชอบเข้าหาเขาชอบเข้าหาชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์ เป็นคนที่เหมือนแบบให้ความรู้คนอื่นชอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชอบให้ความรู้อ่ะคืออาจจะไม่ได้ช่วยเหลืออย่างอื่นมากแต่ว่าคำแนะนำบอกเลยเมื่อไหร่ที่ใครที่มีปัญหาถ้าหากเข้าหาชาวราศีกันเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะได้คำตอบนะแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์ว่าจะเป็นชีวิตความรักครอบครัวนะคะชาวราศีกันให้ได้หมดยกเว้นปัญหาตัวเองค่ะ <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะเหมือนแบบ คือหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วเจ้ามองว่าคุณต้องหาทางออกได้เพราะคุณถือตะเกียงนะคะคุณมีตะเกียงคุณมีไม้เท้านำทางเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถ มีความสุขได้ด้วยตัวเองถึงแม้คุณจะเป็นคนโสดที่ไม่ได้เจอใครเจ้าก็ยังมองว่าคุณยังมีความสุขได้ด้วยตัวเองมีความสุขด้วยคนรอบข้างและบริวารเจ้ามองแบบนี้เพราะว่าไพ่10 เหรียญกับThe Lover นี่หมายความว่าคนข้างๆคุณเขาก็พร้อมให้ความรักกับคุณอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องครอบครัว ที่ไม่ใช่คนรักที่เขากำลังเข้ามานะคนโสดนะคือบางคนก็จะมีครอบครัวที่อยู่กับครอบครัวใหญ่ๆเนาะอย่างเงี้ยครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยคือมีคนรักล้อมรอบอะไรอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะมีความรักมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้ เรามาดูในส่วนของ สุภาพสตรีกันบ้าง สุภาพสตรีมีสิทธิ์จะได้เจอผู้ชายคนที่อายุเยอะกว่า นะเข้าหาและก็ผู้ชายคนนี้มีสิทธิ์ที่จะ มีความมั่นคง ในฐานะทางการเงินมากๆนะคะหรืออีกในหนึ่ง นะคะ ก็เป็นคนที่คุณคุยเขา ถึงหากผู้ชายคนนี้ไม่ได้อายุเยอะกว่าคุณ ก็แสดงว่าผู้ชายคนนี้เขาน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่นะคะมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากๆ10เหรียญนี่เป็นตัวแทนของความมั่งคั่งของมหาเศรษฐี ถึงจะไม่ใช่มหาเศรษฐีนั่นก็แสดงว่าเขากำลังอยู่ในช่วงที่แบบกำลังทำเงินนะคะสามารถทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากำลังทำลงไปเนี่ยคนนี้เขาเป็นคนที่เก่งในด้านการหาเงินมากๆนะคะและเขากับคุณเหมือนตกหลุมรักกันมากๆอ่ะ ต่างคนต่างมีใจให้กันนี่คือ The Lovers The Lovers นี่มันเป็นความรักความรู้สึกที่ความลุ่มหลงความพัฒนาการของความรักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและที่ผ่านมาชาวราศีกันย์น่าจะ เลิกทาง แยกทาง เลิกรานะคะกับคนรักมาก่อนอย่าร้างเป็นพ่อไม้แม่ไม้มาก่อน ไพ่แฮงแมนน่ะทุกครั้งนะที่เจ้าอ่าน ไม่ว่าจะขึ้นราศีใดก็ตาม นะคะคือคุณแยกทางจากคนรักมาแน่นอนคุณไม่ใช่คน เขาเรียกว่าอะไรคุณไม่ใช่คนที่โสดมาจู่ๆแล้วมาหาความรักอ่ะ คุณเป็นคนที่เหมือนผ่านความรักผ่าน การแต่งงานผ่านการมีครอบครัวด้วยกันมาก่อนนะคะแล้วคุณก็แยกทางกันนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นแบบนี้แต่คุณจะเจอรักใหม่ รักใหม่ที่เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกของคุณเข้ามาเติมเต็มสภาวะทางการเงินเข้ามาเติมเต็มสภาวะทางความรู้สึกนะคะและเขาเป็นคนที่ใจเย็นเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่มาเกื้อหนุนธุรกิจเกื้อหนุนการงานเกื้อหนุน หากคุณมีปัญหาทางด้านการเงินนะ หากคุณมีปัญหาทางด้านการเงินการลงทุนนะคะหรือมองในเรื่องของจะ มีงานใหม่ๆเข้ามาหรือขยับขยายอะไรก็แล้วแต่นะเจ้ามองแบบนี้ด้วยความที่ไพ่เงินขึ้น6เหรียญไพ่ดาบขึ้น ไพ่ ไม้เท้าขึ้น10ไม้เขาจะเข้ามา support คุณอะเขาจะเข้ามาเติมเต็มอะ เข้ามาพยุงธุรกิจคุณให้ดีขึ้นเข้ามาพยุงครอบครัวคุณที่เจอวิกฤตให้ดีขึ้นเข้ามาพยุงในเรื่องของเงินทองที่คุณ หาไม่ทันเข้ามาพยุงในเรื่องของบ้านคุณที่ถ้าร้ายแรงจริงๆคือบ้านที่เหมือนแบบกำลังจะโดนยึดกำลังจะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกำลังเหมือนแบบอยู่ในขั้นวิกฤตที่แย่น่ะคนนี้จะเข้ามานะเข้ามาพร้อมความรัก พร้อมการมอบ สินทรัพย์มอบเงินนะคะดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นคนรักที่เข้ามาค้ำชูคุณนะคะเข้ามาอุปถัมภ์คุณแน่นอน คุณเมื่อไหร่ที่คุณได้แต่งงานกับคนนี้ คุณ จะมีเงินมีทองขึ้นมาทันทีคนนี้จะสนับสนุนคุณทุกอย่างคนนี้เขาเพราะเขามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไพ่10เหรียญขึ้นนี่หมายถึงความมั่งคั่งอ่ะคนนั้นต้องรวยมากๆเขาถึงได้10เหรียญ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับคล้ายๆคิงเหรียญที่เจ้าเคยอ่านมาก่อนหน้ามากมายคิงเหรียญนี่เป็นมหาเศรษฐี10เหรียญเป็นเศรษฐีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่คุณเจอถึงแม้เขาไม่ใช่มหาเศรษฐีไม่ใช่เศรษฐีนะที่คุณมองว่า นั่นเหลือคือเศรษฐีนะเพราะว่าเจ้าจะชอบมองแบบนี้บางคน มองในเรื่องของเศรษฐีเนี่ยไม่เท่ากัน สำหรับเจ้ามองว่าคนที่หาเงินได้10ล้านเนี่ยถ้าไม่เรียกว่าเศรษฐีเรียกว่าอะไรเนาะเพราะอะไรเพราะเขาเก่งทางด้านการเงินหากเขาได้20ล้าน50ล้านเจ้ามองว่านั่นคือมหาเศรษฐีเพราะมันไม่ใช่ใครก็ได้นะที่จะมาหาเงินให้ได้10ล้าน เนาะไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะหาเงินอะแค่ล้านหนึ่งก็ไม่ใช่ใครก็ได้นะที่จะมาหาเงินได้ล้านหนึ่งอะ เจอก็คิดแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีสิทธิ์จะเจอคนเนี้ยแต่แล้วแต่มุมมองว่าคุณมองว่าคนนั้นเป็นเศรษฐีไหมและเท่าไหร่ของคุณถึงจะเรียกคนนั้นว่าเศรษฐีนี่คือคำตอบมันอยู่ในใจของคุณอยู่แล้วอะ ทีเนี้ยเรามาดูในส่วนของไพ่ ตัว ข้างบนแล้วก็ตัวสามดาบสามดาบเจ้าไม่ได้มองว่าเป็นรักสามเศร้า นะคะสามดาบมันอยู่คู่กันกับด้วยความสามดาบมันตีคู่มากับหกเหรียญเนี่ยหมายถึงว่านะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนเคยผิดหวังในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือใครมาก่อน อาจจะเป็นชาวราศีกันเนี่ยคุณอาจจะเคยเหมือนแบบ support ใครสักคนคนหนึ่งที่เขาเป็นคนรักของคุณน่ะแล้วคุณถูกหักหลังแล้วคุณถูกเหมือนแบบ คุณช่วยเหลือคุณรู้สึกว่าคุณช่วยเหลือผิดคนน่ะเพราะหกเหรียญเนี่ยมันหมายถึงความรู้สึกที่คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ายังไงอ่ะชอบทำบุญนะคะทำบุญให้กับใครก็ได้หรือบางทีคุณอาจจะชอบช่วยเหลือคนที่คุณรู้จักถ้าเขามาอาศัยพึ่งพิงคุณในด้านเหมือนแบบ ในเรื่องการเงินการลงทุนนะคะในเรื่องของต้องการให้คุณช่วยเหลืออะไรสักอย่างเนี่ยคุณช่วยเหลือเขานะคะแต่ทีเนี้ยเหมือนคุณโดนหักหลังอ่ะคุณไม่ได้อะไรตอบแทนเลย เนี่ยมันก็เป็นที่มาของการที่คุณสูญตรงนั้นไปโดยที่คุณไม่ได้อะไรกลับคืนมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผ่านไปแล้วแหละนะคะสิ่งเลวร้ายนะคะสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันบั่นทอนจิตใจคุณสิ่งที่มันทำให้คุณยึดติดกับปัญหาที่ผ่านมาที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจเศร้าใจมาจนทุกวันนี้มันไม่สามารถที่จะคลี่คลายความรู้สึกนั้นไปได้มันผ่านมาแล้วนะคะคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงจะเข้ามามอบให้คุณเหมือนเมื่อก่อนคุณเคยมอบเคยทำอะไรให้ใครสิ่งนั้นจะกลับมาตอบแทนคุณเพราะเจ้ามองเห็นไพ่ Temperance นะ พอเจ้ามองเห็นไพ่ Temperance นั่นหมายความว่าชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงจากใครบางคนนะคะไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องร้ายๆเรื่องที่มันไม่ดีผ่านมานั่นเพราะว่าคุณเป็นคนใจดีคุณเป็นคนที่เหมือนแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คุณเป็นคนที่ช่วยเหลือใครโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนมันเลยทำให้สิ่งนั้นอ่ะมันกลับมาหาคุณเองมันกลับมาเติมเต็มความรักความรู้สึกมันกลับมาเติมเต็มสิ่งที่คุณขาดหายไปนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับจากคนรักของคุณจากคนที่จะเดินทางมาหาคุณไม่ว่าเขาจะเป็นคนไทยเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่อายุแก่กว่าคุณหรือเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลกว่าคุณก็แล้วแต่เขาคือคนที่จะเข้ามา support คุณแน่นอนนะคะชาวราศีกันย์ เจ้ามองแบบนี้ประมาณเดือนเมษายนซึ่งหากสุภาพบุรุษที่มามอง มา มาดูนะคะมาดูตอนนี้ มองว่ายังไง ตัวท่านเองเนี่ยตัวสุภาพบุรุษเองเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่เจอผู้หญิงที่ค่อนข้างเป็นคนที่เก่งนะคะเป็นคนที่แกร่งนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งในด้านการงานมากๆนะคะชาวสองของชาวราศีกันย์นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเมื่อไหร่ที่คุณมามองราศีกันย์คุณเจอผู้หญิงที่เก่ง ดวงแข็ง เจอผู้หญิงที่เขาเรียกว่ายังไงเก่งทุกด้านเก่งรอบด้านก็คิดง่ายๆแค่ว่า ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะปราบพยศ สิงโตได้ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่ทำได้ไม่ใช่ใครก็ได้ที่มีความสามารถนี้เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่จะปราบพยศราศี ปราบพยศสิงห์ได้สิงโตตัวนี้คือ มันต้องใช้ความสามารถใช้สติปัญญาอย่างสูงที่แน่นอนสิงโตเป็น เขาเรียกว่าอะไร สิงโตเจ้าป่า หากคุณจะใช้ไม้แข็งในการจะจับเขา เพื่อที่ให้เขา อ่อนน้อมต่อคุณหรืออยู่ใต้อำนาจคุณคุณไม่มีทางทำได้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ทำได้เขาใช้ความอ่อนโยน ความรักความเมตตา เพราะฉะนั้นคนที่มาส่องชาวราศีกันย์คุณจะเจอผู้หญิงที่ คุมสถานการณ์เก่ง นะคะหากคุณเป็นคนเจ้าชู้คุณคิดจะมาจีบเราชาวราศีกันย์ เจ้าบอกได้เลยว่าคุณเจอถูกคนและคนนี้แหละจะปราบพยศคุณนะคะหาก ชาวราศีกันย์เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนเกเรออกนอกกรอบนะคนนี้เขาเอาคุณอยู่แน่นอนหากเป็นสุภาพสตรีที่มาดูตอนนี้ เจ้ามองว่าคุณกำลังเจอผู้ชายที่เขามีความสามารถในด้านการงานสูงมากๆนะคะ เป็นคนที่อยู่เหนือคนอื่นเป็นคนที่ ดูแลกิจการดูแลทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองด้วยความมุมานะด้วยความเพียรพยายามเป็นคนที่อยู่ในองค์กรใหญ่ๆเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีอุดมการณ์ในความคิดในการทำงานค่อนข้างสูง เจ้ามองว่า ผู้หญิงชาวราศีกันย์จะเจอผู้ชายแบบนี้เข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้น เจ้ามองว่าหากคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะเป็นคนที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทองเจ้าเลยมองว่ายังไงคุณก็คือเนื้อคู่ของชาวราศีกันย์เนี่ยคนเนี้ยซึ่ง ชาวราศีกันย์จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนปักแรก เรามาเริ่มปักแรกกันเราคุยกันรวมๆไปแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ทีนี้ปักแรกเหมือนชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์เองเนี่ยเอาตรงๆก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนแบบน่าจะมีภาระต่างๆมากมายในชีวิต เพราะว่าไพ่10ไม้เท้าเกิดขึ้นมันเหมือนว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณเรื่องงานนะคะเรื่อง เงินเรื่องครอบครัว เรื่องบริวารเหมือนคุณเป็นคนรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างอะชาวราศีกันไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคุณน่าจะรับผิดชอบงานใหญ่อะ รับผิดชอบทุกอย่างเลยแต่คุณทำสำเร็จเพราะว่าคุณสามารถหอบไม้เท้าได้หมดเลยคุณมีความสำเร็จในเรื่องของการงานชีวิตครอบครัวนะคะคุณมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จแต่อาจจะไม่ใช่ความรักเนาะด้วยความที่คุณเป็นคนโสดคุณอาจจะเก่งทุกด้านยกเว้นในเรื่องของความรักคุณกำลังรอใครสักคนต้องการใครสักคนเข้ามาในชีวิตเนี่ยซึ่งเจ้ามองว่าคุณเป็นคนเก่งคุณมีสิทธิ์ที่เจอคนเก่งๆเหมือนคุณ นะคะคุณเหมือนแบบมีความตั้งใจมีความแน่วแน่นะคะเหมือนคุณมองเห็นแล้วอะว่าใครคือคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเหมือนคุณมองออกแล้วอะและเขาคนนั้นจะมาเปลี่ยนชีวิตคุณอะจะมาทำให้คุณเหมือนแบบเปลี่ยนแปลงอะมีสิทธิ์จะได้ โยกย้ายถิ่นฐาน นะ เปลี่ยนแปลงการทำงานอาจจะไปอยู่ในจุดที่เราไม่เคยอยู่นะคะย้ายถิ่นฐานจากเราอยู่กรุงเทพเราไม่เคยอยู่อาจจะไปอยู่ต่างจังหวัดเพราะว่าคนรักของเราเนี่ยมองว่าอยากใช้ชีวิตแบบ slow life ก็เลยอยากไปอยู่ต่างจังหวัดซื้อที่ดินซื้อทรัพย์สินไว้ที่โน่นและก็ไปใช้ชีวิตด้วยกันประมาณเนี้ยคือมันแบบคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปกับเขาอะไปรับสิ่งดีๆไปรับสิ่งที่เกิดขึ้นจากที่เราไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาก่อนในชีวิตนะคะมันจะกลับตาลปัตรเลยมันจะเปลี่ยนความคิดเราไปทันทีเลยพอประมาณสักเดือนเมษายนน่ะชาวราศีกันจะเปลี่ยนไปนะคะทางด้านความคิดในเรื่องของสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตสิ่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราเหลือจะทำเราเหลือจะเปลี่ยนไหนจากคนนั้นคนนี้ที่อยู่รอบตัวเราล่ะไหนจะ การงานที่เรามีล่ะเราจะทิ้งไปได้เหรอเราจะทำไปได้เหรอแน่นอนพอถึงจุดจุดนึงค่ะคุณเปลี่ยนโดยที่ไม่คาดหวังเปลี่ยนโดยที่ สิ่งที่มันไม่เคยคิดมาก่อนจู่ๆมันก็เปลี่ยนแปลงอะซึ่งคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนคุณผู้หญิงคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนคุณหรือใครที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงคุณเพราะเขาเป็นคนดีนะคะต้องบอกว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเขาเป็นคนดีเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์เป็นนิสัยเป็นผู้ใหญ่ มีนิสัยเป็นผู้ใหญ่มีนิสัยที่ค่อนข้างเหมือนแบบ คอยดูแลคุณน่ะคอยให้คำแนะนำคอยแนะนำโน่นนี่นั่นสรรหาสิ่งดีๆให้คุณตลอดเวลาคอยให้ความรักมีความเอ็นดูให้คุณมีต้องการอยากดูแลนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์โหมดไหนก็แล้วแต่เหมือนเขาคอยจะดูแลใช้น้ำเย็นลูบคุณน่ะเพื่อให้คุณรู้สึกใจเย็นรู้สึกดีขึ้นรู้สึกไม่หงุดหงิดรู้สึกไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะทำงานมาเหนื่อยๆอะเขาก็พร้อมที่จะดูแลคุณนะคะเหมือนแบบคุณรู้สึกผิดหวังคุณรู้สึกเฟลกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็พร้อมที่จะเหมือนแบบ คอยดูแลให้ความรักความอบอุ่นนะคะให้การใส่ใจคุณจากที่คุณไม่เคยได้รับอะไรมาก่อนในชีวิตคุณจะเจอคนแบบนี้นะคะเจอคนเป็นคนเก่ง คนที่มีความอบอุ่นเป็นคนที่ ลูกน้ององค์กรรักเขาเขาจะเข้ามาหาคุณเขาจะเข้ามา support คุณนะคนนี้ถึงแม้เขาจะไม่ได้อายุมากกว่าคุณเจ้าก็ยังมองว่าเขาก็ยังเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะแล้วก็มีสิทธิ์เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่ยืดยาวด้วยนะ เพราะว่าด้วยความที่ไพ่ The Hermit กับไพ่ King of Wands เกิดขึ้นเนี่ยมันหมายความว่าคุณทั้งคู่อ่ะมีสิทธิ์ที่จะคบหาดูใจกันมา อาจจะนานแล้วหรืออาจจะถ้าเพิ่งเจอกันตอนนี้มีสิทธิ์ที่จะไประยะแบบระยะยาวอะค่ะ มันเป็นแบบนี้ ด้วยความไพ่ Hermit เป็นไพ่ฤาษี ไพ่ฤาษีเขาจะชอบเดินทางอยู่ในป่า เขาไม่ค่อยออกชุมชน เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เขาจะอยู่มันจะต้องเป็นพื้นที่ที่เหมือนแบบว่า เงียบๆสันโดษนะคะ แล้วคุณก็พร้อมจะอยู่กับเขา แต่พื้นที่ที่คุณอยู่ไม่สันโดษแน่นอน นี่คือมันเพียบพร้อมทุกอย่าง คุณอยู่ในนั้นคุณมีความสุขอะคุณมีความสุขที่ใช้ชีวิตกับเขาอะชาวราศีกันย์ เจ้ามองแบบนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง เป็นความรู้สึกที่ดีอะ มีเงินไม่ถือตัวอะคุณก็ทำให้คุณรู้สึกสบายใจที่อยู่กับเขานะคะ ไม่ถือตัวไม่ทำให้คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยเหมือนแบบเกรงไปด้วยอะไรประมาณนี้แองเจิลเลยมองว่าภายในเดือนเมษายนเนี่ยชาวราศีกันย์นะจะเจอคนที่เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณและจะพาชีวิตของคุณไปสู่ในทางที่ดี ดีไม่ดีมีสิทธิ์ไปต่างประเทศ เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ถ้าไม่ใหญ่มากก็แค่ออกต่างจังหวัด ย้ายจากถิ่นเดิมไปอยู่ถิ่นใหม่แน่นอน คุณเปลี่ยนแปลงแน่นอนในเรื่องของความรัก คุณจะเจอคนที่เข้ามาพาคุณเปลี่ยนไปอ่ะไปในทางที่ดีด้วยไม่ใช่ในทางที่ไม่ดีนะคะ เขาจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณแน่นอนค่ะ Angel ก็ขอ confirm ไว้เท่านี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด subscribe ให้กับ Angel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ มีอะไรต้องการให้ Angel พูดอะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย Angel จะพยายามพัฒนาปรับปรุงนะคะ ในเรื่องของคอนเทนต์ตัวเองแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ได้รับฟังรับชมกันอย่างเต็มที่ได้ข้อมูลกันอย่างเต็มที่เช่นกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ